ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเนย่านิชา Family วันนี้แม่จะมีอะไรมาให้เด็กๆเล่นอีกแล้วนะคะ แต่แน่ๆนั่นมันก็คือ ตัวร้อยลูกปัดนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยซื้อมาให้คนละอันนะคะ
ทำไมเสีย
เด็กๆชอบไหมคะ
ชอ
ค่ะ
บ
ชอบนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้นะคะ ให้เด็กๆลองทำกันดูนะคะ ว่าใครจะทำสวยที่สุด หรือ ใครจะทำออกมาเป็นแบบไหน จะดูจินตนาการของเด็กๆนะคะ เป็นการฝึกจินตนาการนะคะ ในการร้อยลูกปัดยังไงให้สวยงามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เราจะแกะกันแล้วนะคะ อ่าในลูกปัดก็จะมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีสาย
อ๋อ มีสาย มีสายเอ็นนะคะ เขาให้มา เนย่าต้องหงายอย่างนี้ลูก หงายก่อน หงายก่อน แล้วก็เปิด ค่ะ สร้าง สร้างฐานมันก่อนนะคะ เพื่อเวลาเราที่เราใส่ลูกปัดไปแล้วมันจะไม่ไหล ตอนนี้น้องนิชากำลังทำอยู่นะคะ ไหนของพี่เนย่าเสร็จหรือยังคะ
ค่ะ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยเอาพี่เนย่าทำเสร็จแล้วนะคะเอามาดู ตอนนี้พี่เนย่ากำลังรอน้องนิชาอยู่ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าเรา
เดี๋ยวทำให้หน่อย
อ่ะ พี่เนย่าทำให้หน่อย
อยู่ไหนอะสีอยู่ไหน
ตอนนี้น้องนิชากำลังให้พี่เนย่าทำให้อยู่นะคะ เอาทีละอันลูกนิชา อันนี้อย่าพึ่งค่ะ ร้อยทีละสาย
นิ้วนิ้วนิ้ว
เราต้องการความยาวแค่ไหนเราค่อยตัดออกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาให้เด็กๆร้อยกันก่อนนะคะ ก็เป็นการฝึกจินตนาการของเด็กๆนะคะ ให้มันเกิดความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ฝึกสมาธิด้วยนะคะ ห่างไกลจากการเล่นโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่พยายามจะไม่ให้น้องสองคนเล่นโทรศัพท์นะคะ ก็คือจะมีเวลาจำกัดให้ เพราะว่าน้องเคยตาแดง ทั้งสองคนเลย เนื่องจากว่า น้องเล่นนานเกินไป ตอนนี้ก็จำกัดชั่วโมงเล่นนะคะ วันหนึ่งไม่ให้เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็ต้องหาอะไรให้น้องทำ เด็กๆกำลังตั้งใจร้อยกัน เก่งมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรา คอยมาดูนะคะ ว่าถ้าน้องร้อยเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ร้อยไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ น้องนิชาทำเป็นอะไรนะคะ
ใส่
น้อง
ใส่คอ
นิชาทำเป็นสร้อยคอ พี่นายาทำเป็นอะไรคะ
สร้อยข้อมือ
สร้อยข้อมือค่ะ
เดี๋ยวหนูทำสร้อยข้อมือก่อน
อ่ะ น้องนิชาเปลี่ยนเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ต้องวัดก่อนนะคะ ลองเอาไปเทียบกับข้อมือก่อนนะคะลูก
มือทำ
แล้วลองลองดูก่อนว่าเราถึงหรือยัง ถึงรอบข้อมือเราหรือยัง อ่าถึงหรือยังถ้ายัง
ของหนูยาวกว่า ของหนูน่าจะยาวกว่ามือหนูแล้วมั้งคะ
น้องนิชาต้องเพิ่มอีกนิดนึงยังไม่ถึงหรอก อีกหน่อยหนึ่ง
เพิ่มอีกสองสามอันเหรอ
ใช่แล้วทำเป็นสร้อยข้อมือก็ได้ถ้าสร้อยข้อมือมันสั้นเราก็ทำได้สองสามอันเลยเหมือนกัน
โอ้ของหนูสีชมพูเลย
ทำได้หลายเส้น
บอกแล้วมันยังไม่เสร็จ
ลองพี่เนย่าลองลองลองสวมข้อมือดูก่อนลูก นี่เราปล่อยให้น้องๆมีจินตนาการเป็นของตัวเองนะคะได้แล้วนะคะ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ต้องทำอะไรต่อ
ได้ได้แล้วทำยังไงต่อก็ต้องเอาอย่าเพิ่งตัดค่ะต้องเอาอันนี้มามาผูกกับตรงนี้ก่อนนะคะ
เราค่อยตัด
ใช่ค่ะมาผูกก่อนแล้วค่อยตัดนะคะ อ่าตอนนี้ของน้องนิชาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้สวยงามจังเลยค่ะไหนขอดูหน่อยสิคะพอดีเลยนะคะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ค่ะส่วนพี่เนย่าไหนพี่เนย่าถึงไหนแล้วคะพอหรือยังเอ่ยลองเอาแขนมาสวมดูก่อนหมุน อ่าได้แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่เนย่าก็จะมา
ขนม
ผูก ให้เรียบร้อยนะคะผูกเชือกกันก่อน อ่าเสร็จแล้วนะคะ ไหนพี่เนย่าลองใส่สิคะเป็นยังไงบ้าง โอ้สวยจังเลยสร้อยข้อมือพี่เนย่านะคะของน้องนิชาก็สวยจังเลย
ของหนูสวยกว่า
ของหนูสวยกว่านะคะเป็นรูปอะไรคะพี่เนย่า
เป็นอันนี้มีรูปผีเสื้อแล้วก็กลมๆแล้วก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เป็นรูปหัวใจ
โอ้พี่เนย่าเป็นรูปหัวใจนะคะแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายส่วนน้องนิชาเป็นอะไรคะน้องนิชา
แล้วก็เป็น กลมๆกับหัวใจ
ลูกกลมๆกับหัวใจนะคะเข้ากับสีเสื้อเลยเห็นไหมคะ เป็นชุดเดียวกันเลยนะคะกับเสื้อกับกางเกงนะคะเข้าชุดกันเลย นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเนย่านิชาแฟมิลี่กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
เป็น
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย